นะคะ อยู่กับช่องปุ๊กกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ สวยๆ <laughs> ขอบคุณนะคะ วันนี้ออเดอร์ของวันที่ สิบแปด นะคะนะคะกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณ นะคะ คุณแม่อ้อยนะคะนะคะ คุณพ่อ แฟนคลับช้างนะคะ และคุณแม่อาจารย์มุกนะคะ แล้วก็ กราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ที่เมตตานะคะ น้องกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เดินทางไปทางไหนขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ กราบขอบพระคุณ นะคะ ท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตากุ๊กกิ๊กนะคะ นะคะออเดอร์ของวันที่ สิบแปด เนาะนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อยเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณคุณพ่อ แฟนคลับช้างด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องกุ๊กกิ๊กนะคะนะคะ ขอบคุณ ท่านทั้งสองมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เหลือกินเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอบคุณท่านที่เมตตา อันนี้ก็จะ ฝนตกนะคะ แม่จ๋าฝนตกนะคะ ฝนตกลินๆอยู่นะคะ ที่นอนกุ๊กกิ๊กก็ค่อนข้างจะแฉะหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่แฉะมากนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาผลไม้หวานๆนะคะ ให้กับน้องกุ๊กกิ๊กนะคะ เลิกงานเนาะนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยๆนะคะนะคะ ธุรกิจการงานเจริญก้าวหน้าก้าวไกลเฮงๆปังๆนะคะ เดินทางไปทางไหนขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณท่านที่เมตตาช่องเล็กๆของเรากราบขอบพระคุณแม่อ้อยเป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณคุณแม่อ้อย ขอบคุณคุณพ่อแฟนคลับช้างนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆนะคะของเรานะคะนะคะกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่สุดท้ายนี้แม่ควานก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่อ้อยกราบขอบพระคุณคุณพ่อแฟนคลับช้างมากๆนะคะ ขอบคุณ